สวัสดีค่ะ หนูนางสาวลัคนาเหียงค่ะ ชื่อในชนเผ่าดาราอั้งชื่อว่าน้องแมะค่ะ จบจาก สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเชียงใหม่ค่ะ สาขาวิชา วิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ เป็นคนชุมชนที่นี่ค่ะ จริงๆก็อยากจะกลับมาพัฒนาชุมชน เพราะเราเห็นว่า ชุมชนของเรานะคะ มีภูมิปัญญาพื้นฐานอยู่แล้ว ก็คือภูมิปัญญาของเราก็คือการทอผ้า การปักผ้า การย้อมสีธรรมชาติ ดังนั้นหนูก็เลยอยากจะนำภูมิปัญญาตรงนี้มาต่อยอดนะคะเพื่อให้สร้างรายได้ให้กับชุมชนว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่ม วิสาหกิจเนาะเริ่มแรกการย้อมสีธรรมชาติของเราก็ เราจะเอานะคะวัตถุดิบนะคะสีธรรมชาติก็คือมาจากวัตถุดิบภายในชุมชนหลังจากที่เราย้อมเสร็จนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมี ย่ามผ้าพันคอ เสื้อคลุม หมวก ถุงย่ามนะคะ ถุงสะพายแล้วก็ มีชุดเดรสทรงกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็มีเสื้อทรงกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็ยังมี การที่ลูกค้านะคะสั่งเข้ามาเราก็จะทำออเดอร์ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะเรามีการขายโดยการ ประชาสัมพันธ์โดยการออกบูธกันค่ะ แล้วก็มีการขายทางออนไลน์ค่ะ เพจ Facebook เนี้ยค่ะ แล้วก็มีการขายที่ร้านด้วยค่ะ ยอดขายนะคะ ตอนนี้นะคะเฉลี่ยเดือนอยู่ที่ประมาณ 60,000 นะคะ ถึง 100,000 ค่ะ ต่อเดือนนะคะ อยากจะ ประชาสัมพันธ์นะคะ ให้คนรู้จักในความเป็นชนเผ่าของดาราอั้งนะคะ มากขึ้น แล้วก็อยากพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ ให้มีคุณภาพ แล้วก็ สามารถจำหน่ายให้กับ ลูกค้าที่หลากหลายกลุ่มได้ค่ะ แล้วก็ เพิ่มรายได้แล้วก็ภายในชุมชนค่ะ